สวัสดีครับ พบกับจ่าเอ็ม MU NINE ครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนยางของพี่กีนะครับ มาซุ่มอะไรไม่รู้กับบ่าวนุนะครับ
ครับ
อ๋อทักทายนะทักทายนะ ส่งผมใหม่นะครับ เปิดสกราชใหม่
ครับสวัสดีครับ
ติดตั้ง
มาที่อัปโหลดคลิปครับ
อ๋อ มันไม่ค่อยมีสัญญาณเนาะ
ตรงนี้ตรงนี้สัญญาณดีครับตรงนี้ สี่ขีดเต็มเลยครับ
เอ
ก็เลยมายืนอยู่
ประดับยศให้ไปแล้วนะครับจ่านุนะครับ ต่อไปให้เรียกจ่านุนะครับ
จะ
ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ ให้เรียกจ่านุนะครับ เป็นพลขับ
จะ
ลุงพลนะครับ บริการ
ครับผม
บวกพลขับพร้อมกันนะครับสองตำแหน่งเป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างครับเป็น
<laughs> เป็นช่างทุกอย่างนะครับ สารพัดช่างนะครับ
พ่อครัวด้วยครับ
อ๋อพ่อครัวด้วยโอ้เฮ็ดกับข้าวแซ่บๆด้วยครับ
งานหลานงานหลวงไปเบิด
ไปใส่เนี่ยไปใส่เนี่ยไปใส่เนี่ย
ไปดูกองน้
อ๋อดูก๊อกน้ำ เจ้าของที่นะครับ <laughs> พาเดินดูบรรยากาศ หลังจาก จานุมาซุ่มทำอะไรไม่รู้นะแถวนี้ โอ้ อะไรเนาะนี่อยู่กลางสวนยางเนี่ย แลนด์มาร์กนั่นนี่แลนด์มาร์กแห่งใหม่ โอ้เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับคืออะไร โอ้เป็นสไลเดอร์หรือเปล่าเขาเรียกสไลเดอร์เนาะ มาเกิดครับเกิดขึ้นที่หน้าบ้านลุงพลครับสไลเดอร์นะครับ เราไปดูโอ้เด็กน้อย เพียบเลยนะครับ เป็นของเล่นนะครับของเล่น อ่าอยู่ข้างสวนยางนะครับ นี่นะครับ อากาศที่ข้างสวนยางของลุง ที่หน้าบ้านลุงนะครับ ก็มีแลนด์มาร์คแห่งใหม่เกิดขึ้นนะครับ ได้ยินเสียงน้องโอมน้องมนหรือเปล่าในนี้ เราเดินไปดูที่หน้าบ้านลุงพลกันบ้างนะครับมีอะไรกันบ้าง บรรยากาศที่ยังมีร้านกาแฟพี่กิพี่นิวครับก็เปิดทำการปกตินะครับวันนี้ พี่กิพี่นิวยังเปิดทำการปกตินะครับ เดินดูบรรยากาศนะครับโหรถเบนซ์มาอีกแล้วนะครับ เมื่อเช้าก็มีคันหนึ่งนะครับเบนซ์ สัญญาณดีครับทางนั้น อ๋อสไลเดอร์ดูบรรยากาศนะครับ สวัสดีครับ มัมนะมัมไส้กรอก
มัมค่ะไส้กรอกค่ะ
ของแม่น้องแก้มนะครับอร่อยมากนะครับจ่าเอ็มชิมแล้ว สุดยอดมากฝากอุดหนุนด้วยนะครับ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจ่าเอ็มด้วย
พี่หนูนา
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศนะครับ
โอ้ที่นี่งามมานานครับผม
ไอ้ก้าวสบายดี
สวัสดีครับผม ครับผม
หอบไปใส่น่ะ
ผมหา GoPro ผมไหม
ฮะ
กล้อง GoPro ผมหาย
เอาเหรอ
น่าจะน่าจะอยู่มาเมื่อคืน
ตอนไหน อ๋อ
น่าจะลืมเมื่อคืนครับ
พี่ไม่เห็นเลย
อืม
ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ แอบส่องกันแอบส่องกันใครมานั่งกินอะไรนะครับ <laughs> อ๋อแดกเด้อนะครับทานข้าวนะครับตามสบายเลยครับ พักเที่ยงเนาะ
โยกไปไหนเนาะ ครับครับไม่ใช่ครับ อ๋อเหรอ ฟังไม่รู้
ต้องเข้าใจค่ะ
จับใจความได้นิดหน่อยนะ เมื่อวานก็พี่โจก็เอ่อให้
บรรยากาศที่หน้าบ้านนะครับ ลุงกับป้าน่าจะนอนนะครับตอนนี้ลุงพลพักผ่อนอยู่ครับเตรียมตัวที่จะไปงาน
ของของเขา
ตอนบ่ายนะครับ
ของอยู่นี่ ขอบคุณค่ะ กระบะ จ่าเอ็ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะติดตามอยู่ใน
โอ้ครับขอบคุณมากครับ มาจากไหนครับ
มาจากนนทบุรี
อ๋อนนท์
ค่ะ
บ้านน้องไอซ์
ใช่ค่ะ น้องไอซ์มาไหมคะเนี่ย
ไอซ์ไม่ได้มาครับมายี่สิบสามเมื่อกี้ครับ
อ๋อ
มาวันเดียวแล้วก็กลับ
วันนี้จ่ามาทุกอาทิตย์เลยเหรอคะ
ใช่ครับมาเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์
เป็นบริการดลุงพล
ครับ นอนเป็นเพื่อนแกครับตอนเย็นก็กางเต็นท์นอนที่นี่นะครับ
นี่เหรอคะ
ครับหน้าบ้านเลย
ค่ะ แล้วแล้วแกจะไอ้นี่กี่โมงคะเนี่ยออกมากี่โมงคะ
อีกสักหน่อยเนี่ยนะครับ
รอ
ครับครับรอก่อนครับ
ค่ะ
ตอนนี้น่าจะพักผ่อนเนาะแกเพลีย
ขอบคุณนะคะ
ครับผม เอฟ ซี จากนนทบุรีนะครับ สวัสดีครับกัปตันครับ โหใส่เสื้อเหลืองเหมือนกันเลยวันนี้โอ้โหมันไม่ได้นัดกันเลย ดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับที่หน้าบ้านลุงนะตอนนี้ลุงพักผ่อนอยู่ เตรียมตัวไปงานอีกสักหน่อยประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ดูบรรยากาศนะครับคึกคักคึกคักตลาดหน้าบ้านลุงนะครับ สัมผัสลุงม่นกัน อะไรสดบ่
ได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีฝากช่องลุงมนด้วยนะครับ
ฝากช่องลุงมนด้วยนะครับครับผมลุงมนสายเฮงนะครับ
ลุงมนสายเฮงนะครับ ฝากฝากด้วยเดี๋ยวมาถามที่เด็ดลุงมนกัน
ข้างเลขข้างบน เลขหวยลุงมนนะครับลุงมนจะสรุปหวยพรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้เนาะ
ครับพรุ่งนี้งวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลย
อ๋อ รอรอรอติดตามนะครับ
จะลุงมนจะลงคลิปนะครับ
อ๋อลงคลิปทางช่อง
จะ ลุงมนสายเฮงครับ
ลุงมนสายเฮงนะครับฝากเอฟ
ครับจะ
ซี
สรุปหวยดังทุกตัวเลยนะครับ
ครับฝาก เอฟ ซีเข้าไปติดตามนะครับ
อยู่ที่นี่ ครับพร้อมพร้อมหวยลุงมนครับ
ครับผม
แล้วก็หวยจ่าเอ็มด้วย
<laughs> โอเคจัดไปครับ
ครับครับ
เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ
ครับปังปังเด้อขอบคุณมากขอบคุณจ่าเอ็มมากนะครับ
ครับ เดี๋ยวพาเดินดูฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นก็กำลังตั้งนะครับตั้งตลาด เจ้ามือลอตเตอรี่เพียบเลยนะครับ ปรากฏการณ์นะครับเจ้ามือหวยวางเต็ม หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก บรรยากาศนะครับหกแล้วลอตเตอรี่หกแผงนะครับ ตอนนี้ ง่ายดีครับ หกแผงแล้วนะครับลอตเตอรี่ เจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหสิบแผงนะครับ ลอตเตอรี่หน้าบ้านลุงนะครับตอนนี้สิบกว่าแผงแล้ว ปรากฏการณ์นะครับโอ้โหลอตเตอรี่เพียบเลยครับเจ็ดเอ้สิบแผงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวทำคลิปใหม่ขึ้นมาให้ดูเรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe MU NINE Channel นะครับอีกสักหน่อยเดี๋ยวเอ็มก็จะไปขับรถให้ลุงครับเดินทางไปสกลนครนะครับเพื่อจะไปร่วมงานผ้าคามนะครับ ตอนนี้ลุงพักผ่อนอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ